วันนี้นะครับจะมาแนะนำการใช้แอปพลิเคชันนะครับของตัว Carel MPX Zero นะครับไป search คำว่า Applica นะครับถ้าเราเชื่อมต่อมันก็จะขึ้น BLE ที่หน้าจอนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำการใช้แอปพลิเคชันนะครับของตัว Carel MPX Zero นะครับในการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ด้วยแอปพลิเคชันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องมาเตรียมตัวก่อน อันนี้เลยก็คือเปิดเครื่องไม่ต้องเซตอะไรเลยครับ ต่อไฟเข้าแล้วก็ต่อหางเซ็นเซอร์ 2 เส้นนะครับ แล้วก็เอาสายอีกเส้นหนึ่งมารวมกันที่กาวตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็แค่นี้แหละ ตัวต่อมานะครับก็คือแอปพลิเคชันนะครับ ตัวแอปพลิเคชันให้เราไป search คำว่า Applica นะครับ Applica Applica นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดตัวนี้มานะครับ แล้วก็ติดตั้งไปเลยพอดีผมดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ หัวข้อที่2นะครับก็คือการเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมต่อตัว Carel MPX Zero กับตัวแอปพลิเคชันนะครับ ด้วยการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธพอเปิดมาแล้วก็กดไปที่บลูทูธทีนึง กดเสร็จแล้วมันก็จะค้นหา Carel ที่อยู่รอบๆ ตัวนี้เราสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าเราจะให้เป็นชื่ออะไร ห้องเย็นอุณหภูมิเท่าไหร่ห้องอะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะตรงนี้ตั้งได้ ถ้าเราเจอตัวอุปกรณ์ที่เราต้องการเชื่อมต่อแล้วเราก็กดเข้าไปปึ้ง นะครับถ้าเราเชื่อมต่อมันก็จะขึ้น BLE ที่หน้าจอนะครับพอมันขึ้นตัวนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องเลือกว่าเราจะทำอะไรกับตัวอุปกรณ์ตัวนี้ให้เราเลือกไปที่เมนู Factory นะครับก็พอมาถึงหน้านี้แล้วก็จะเป็นหัวข้อที่3นะครับก็คือการเข้ารหัสให้เราพิมพ์รหัส CC นะครับแล้วก็กดโอเคเราก็ทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับแต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งนะครับถ้าเราจะใช้งานให้มันครบทุกหน้าจริงๆเนี่ยเมนูต้องเป็นเมนูภาษาอังกฤษถ้าเป็นเมนูภาษาไทยเนี่ยหน้า Home เนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะครับพอเข้ารหัสเสร็จแล้วทีนี้เราเข้ามาแล้วเราทำอะไรได้บ้างนะครับอันดับแรกเราก็สามารถควบคุมได้เลยว่าเราจะให้ตัวนี้ทำอะไรบ้างก็เข้าพอเข้าหน้าจอ Home แล้วใช่ไหมครับก็เข้ามาที่ Service Area นะครับก็คลิกเข้าไปที่ Service Area แล้วก็เข้าไปที่ Command ตัวนี้เราสามารถควบคุมได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเปิดปิดเครื่องหรือว่าจะละลายน้ำแข็งหรือว่าสั่งพัดลมให้หยุดทำงานว่าจะสั่งให้ตัวคอมเพรสเซอร์หยุดทำงานก็ได้หรือให้มันทำงานตามที่เราตั้งไว้หรือว่าตัวสุดท้ายก็คือตัวนี้มันจะมีขาที่เหลืออยู่เรา สั่งให้มันทำหรือมันหยุดก็ได้นะครับตัวนี้อันนี้ก็คือหลอดไฟก็มีตัวนี้ละลายน้ำแข็งนะครับ default สามารถสั่งละลายน้ำแข็งได้นะครับก็การสั่งงานผ่านตัวแอปพลิเคชันก็จะประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 5 เราจะตั้งค่าตัว Carel MPX Zero เนี่ยเราจะตั้งค่าได้ยังไงบ้างผ่านเจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้ไปที่เมนูนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Parameter List อันนี้เราสามารถที่จะเลือกได้ก็คือจะเป็นเมนูที่อยู่ในนี้แหละ ถ้ามันเยอะมากจนเรางงเนี่ยก็ให้เรามาเลือกว่าเราจะไปดูที่ตัวไหนนะครับ มันก็จะมีหมวดหมู่ alarm เยอะแยะมากมายแล้ว fan Input Output Sensor Solenoid Valve Com อย่างเงี้ยอย่างสมมติผมตั้งค่าอุณหภูมิไปที่ Control พอเลือก Control แล้วเราก็กดออก อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ Control นะครับ หน้า Control จะมีอะไรบ้างของผมที่ใช้อยู่ก็จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ST ST ก็คือตั้งค่าอุณหภูมินะครับ อันนี้ก็เข้ามาตั้งต้องการอุณหภูมิเท่าไหร่ก็ตั้งได้เลย แล้วก็ RD diff กี่องศาผมตั้งไว้ 5 องศา โอเค ถูกต้องนะครับ ตัวต่อมาตั้งค่าพัดลมแล้วกัน พัดลมผมก็จะมีตั้งอยู่ 2 ค่าก็คือ F0 กับ F1 F0 ผมให้เป็น 1ให้มันทำงานตามอุณหภูมิก็โอเค F1 ผมตั้งให้พัดลมคอยเย็นทำงานที่ 10 องศา โอเค ตัวต่อมาก็คือ Defrost ผมก็มีที่ใช้หลักๆก็จะมี DL นะครับ DL ก็คือ 4 ชั่วโมงทำงานครั้งหนึ่งโอเค ใช่ แล้วก็ DP1 DP1 ก็เราจะให้มันทำงานที่กี่นาทีในการละลายน้ำแข็งแต่ละครั้ง ผมตั้ง 20 นาที แล้วก็ DT 1ก็คือจะเป็น 30 อุณหภูมิยกเลิกละลายน้ำแข็งนะครับ จะเป็น 30 ทีนี้มันก็จะมีอีกหัวข้อหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือที่มันเป็นข้อดีแล้วเป็นจุดเด่นของตัวแอปพลิเคชันตัวนี้เลยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของกราฟ ถ้าเราใช้ตัว Carel พวก Easy อะไรพวกนี้มันจะไม่สามารถที่จะดูกราฟได้นะครับ เราไปตั้งได้ว่าเราจะเลือกดูอะไร ไปที่ custom เนี่ยเราก็ดูได้ว่าอุณหภูมิมันเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะเอาค่าอะไรมาโชว์บ้าง แต่โดยส่วนใหญ่เราก็จะดูอุณหภูมินี่แหละ แล้วเราก็สามารถที่จะ Export ค่าได้ Export มาเป็นไฟล์ Excel ก็ได้ครับ ก็ดาวน์โหลดได้เลย แต่ว่ามันจะออกมาเป็นตัวเลขไม่ได้ออกมาเป็นกราฟเหมือนที่เราเห็น อันนี้ก็คือข้อดี ส่วนตอนเวลาที่เราจะไม่ใช้ตัวแอปพลิเคชันแล้วเนี่ย หัวข้อที่ 6 เนี่ยสุดท้ายก็คงต้องทำการบันทึกแล้วก็ยกเลิกการเชื่อมต่อนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยค่าที่บันทึกไว้เนี่ยมันจะเพี้ยน เราต้องกด disconnect ด้วย กดตัวนี้มันก็จะออกหน้านี้ แล้วหน้าจอนี้ก็จะคืนค่าอุณหภูมิ ก็เป็นอันว่ายกเลิกการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว ราคาที่เราได้ทำการตั้งไว้หรือ Memory ไว้เนี่ยก็ถูกบันทึกไปในตัว Carel MPX Zero เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เรื่องการตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชัน Aprica ของ Carel MPX Zero ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค งั้นคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ